สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาสบู่ที่ทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ วันนี้เนิร์ดมีมาแนะนำค่ะตึดึง เจ้าตัวนี้เลยค่ะ สบู่น้ำมันมะพร้าวเข้มข้นสูตรพรีเมียมถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของแบรนด์เจลลี่ค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนิร์ดได้ลองใช้แล้วนะคะ หลังจากที่ใช้ครั้งแรก ผิวของเนิร์ดนี่ชุ่มชื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แถมนะคะ พอหลังจากใช้เสร็จเนี่ย เจ้าตัวนี้จะทิ้งกลิ่นหอมๆของมะพร้าวติดตัวเราทนนานตลอดทั้งวันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากใช้น้ำมันมะพร้าวมาบำรุงผิวเนี่ย แต่ว่าไม่ชอบความเหนอะหนะของน้ำมันมะพร้าว เนยก็แนะนำเป็นเจ้าสบู่ตัวนี้แทนเลยค่ะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันนะคะ เดี๋ยวเนยจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ